สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอ สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี วันนี้พาท่านพี่น้องมา ดูงานโชว์รถนะครับเขาเรียกว่างานใหญ่ งานโชว์รถระดับประเทศครับ รถบรรทุก ทั่วสารทิศ นะครับเจ้าของงานก็คือ ยาง ยี่ห้อกิติ นะครับที่เขามีตุ๊กตาเป็นรูปช้าง นะครับ เดี๋ยวเรากำลังตามหางานกันอยู่ตอนนี้ ไม่รู้ว่า เขาจัดกันอยู่โซนนี้อยู่ตรงไหน ปักหมุดมา อ่าอะไรนะราชบุรีมิตรผล
ห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
เออนี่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  ใช่ไหม เนี่ย น่าจะใช่ครับกิติ ตรงนี้เลย ที่จริงงานเขามีตอน ห้าโมงเย็นนะ แต่เราก็มาเก็บภาพบรรยากาศก่อนนะครับเพราะว่าถ้ารถมาเยอะเราก็จะเก็บไม่หมดครับ ก็เลยมาตอนที่เขากำลังจะ
เลี้ยวซ้าย
หาที่จอดกัน มาบางกลุ่มก็มาเร็วบางกลุ่มก็น่าจะมาตอนเย็น เราก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศกลุ่มไหนที่มาก่อนนะครับรถก็ยังวิ่งอยู่นะรถเจ้าถิ่น เขาวิ่งงานอยู่ นี่ นะครับ
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ปิดเอาไว้ซะ ตอนนี้ก็ มี ทีมงานมาอยู่หน้าประตูนี่ยังไงเนี่ยมีการเข้าในงานแบบขออนุญาตหรือยังไงไหมครับ หรือเข้าไปเลย พี่เขาทำอะไรอ่ะ โอ้ นี่ไงครับ แม่ เดี๋ยวเราจะขับรถวนดูก่อนนะ ขับรถวนดูก่อนครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ สนามฟุตบอลเหรอ นี่ในงานก็จะมีซุ้ม ร้านค้าต่างๆนะครับเป็น ซุ้มขายอะไหล่แต่งร้านยาง ร้าน เนี่ยเป็นซุ้มของเขาเลย เขากำลังขนของลงน่าจะมีง่วนเฮงน่าจะมี พี ซี วาย น่าจะเป็น ตองสาม พวกชุดเบรกลมคลัตช์หม้อลม นี่หนึ่งคันที่มาจอดก่อนเลยเนี่ยคันนี้อ๋ออีสุเดกา อีสุเดกา อันนี้รถสาวแพรวหรือเปล่าคันนี้น่าจะใช่ใช่แน่นอน ใช่ใช่ใช่ นี่ ไม่จำกัดยี่ห้อครับไม่จำกัดรุ่น นี่ไง รถแห่ซุ้มเมืองกาญ โอ้ย มันรถเวทีนะ รถคันเดิมพี่พศใบพัดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อผมจำแทบไม่ได้เลยรถคันนี้ ดูสิ เออ เครื่องเสียงนี่มหาโหดเลยอ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเก็บรายละเอียดทีละยิบย่อยครับเดี๋ยวนี้เราดูภาพรวมกันไปก่อนครับวันนี้ นี่ก็จะเป็นโซนชลบุรีครับ ส่งเข้าประกวด นี่เป็นรถโซนชลบุรีครับนี่ โอ้โห โอ้เขาเก็บงานสวยเนาะชลบุรี นี่ก็จะเป็นอีกคันครับผม โซนชลบุรีเช่นกัน น่าจะเชิญมาครับโอ้คันนี้สวยแต่ว่า อ๋อวิกเตอร์คันนี้ไหม สวยมากเลย โอ้ เดี๋ยวให้ผมวิ่งโชว์ ชมข้าง รอบๆก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บรายละเอียดเทรลเลอร์ก็สวย นะครับ ถ้าใครกำลังจะเข้างานก็ปักหมุดได้เลยครับ ราชบุรีมิตรผล นะ เป็นแม่งานในวันนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อยางกิติ นะครับในงานนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปว่า ผมจะซื้อกี่เส้นแล้วคนมารอลุ้นกันเลยว่า ผมจะซื้อยางในงานนี้กี่เส้น มารอลุ้นกันเลยอันนี้น่าจะเป็นสนามแข่งรถหรือเปล่าตรงเนี้ย นี่เขาน่าจะปล่อยแข่งกันตรงนี้แหละ นี่แข่งกันสั้นๆตรงนี้แล้วมั้งนี่ อ่ะเรามาดูโซนรถเทรลเลอร์กันบ้างครับ อันนี้น่าจะเป็นวัยรุ่นพันล้านหรือเปล่า มาเสี่ยเอ็มเสี่ยแอด อยู่ไหนกันหมดเนาะเห็นแต่ขวดโซดา นอนกันหรือเปล่า ใช่น่าจะนอนกันอยู่ ในรถนี่แหละ นอนเล่นโทรศัพท์กันอยู่ นี่ อ่า โอ้เทรลเลอร์มันจะคันหล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ย นี่รถเสี่ยแอดผมจำได้นี่เสี่ยแอด อันนั้นเสี่ยเอ็มเนี่ยเสี่ยเอ็ม ไปทักทายเสี่ยเอ็มเสี่ยแอดกันดีกว่า อยู่ไหม ทีมงาน ของอ้วนดัมซิ่งครับเสี่ยเอ็มแล้วก็เสี่ยแอด อู้แล้วยังมีหัวลากอีกนะ โอ้โห สวยๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูสิ รถเสี่ยเอ็มนี่สวยดี ใจจำได้ป่ะใจ ที่เขาเข้าไปในอูเพิ่นตอนนั้นเพิ่นกำลังต่อกระบะอยู่จำได้ป่ะรถคันนี้ เขาเข้าไปตะกี้ จำได้ว่าที่อ้วนพาเข้าไปอ่ะ
ว่าไง
เอ้ย เมายังเมายังสวัสดีครับเมายัง มากี่คันมากี่คัน
มากัน มากันหนึ่งสองสามสี่ห้า
มาอีกไหม
ต้องดูตอนเย็นน่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายเก็บรายละเอียดอันนี้รวมๆไปก่อน
อ๋อ อ้วนไม่ได้มาไอ้อ้วนอยู่นู่นไปมานี่แล้ว
ไม่ไม่เรียกมา
ไอ้อ้วนมาเพชรแล้ว
ทำไมไม่เรียกมานี่ก่อน
ไม่รู้มันบอกเย็นมาต้องถามมันมาป่ะ
มันต้องมาเลย
<laughs>
<laughs> ครับผม ทีมงาน รถเกี่ยววัยรุ่นพันล้านครับ นี่ไงวัยรุ่นพันล้าน อ่ะ เราวนดูอีกมีอีกนะ นี่ไงครับ นี่ของแท้เลยนะคันนี้ ใช่คันที่เขาจะลงแดกหรือเปล่าคันนี้ โอ้โหคันนี้ต้องลงรายละเอียดสักหน่อยแล้วนี่ อ๋อล็อกกี้คันนี้ไหมมาจากสระแก้วเลยเหรอ โอ้ อ๋อหัวสวยมากเลยครับวันนี้ ถึงกระบะจะไม่ได้ทำสีนะแต่หัวนี่ยังแจ่มเลยอ่ะ
ลองยาง
เฮ้ยเฮ้ยเขาลองรถนี่หว่า
ลอง
ให้ขับด้วยดิ เอ็กโอ หรือเปล่าเนี่ย
ยาง
เออเราไปดูแล้วเรามาขอลองรถเขาดีกว่าไป ไปไปขอลองรถสแคนเนียกันดีกว่า เขาเป็น ไอ้นี่ เนี่ยเขาลองรถกันอยู่เราก็ขอลองได้ไหมเฮ้ยมันวิ่งมั่วๆไปได้ไหมเนี่ย เราต้องไปเลาะๆไป ลัดเลาะไปแถวนี้
เป็นดินกวนก่อนว่า
ดินด่วนยังไม่ได้เข้าไปในนั้น
ถ้าขี่ไปทาง
โอ้โอ้เอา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  ใครขับอยู่ในนั้นน่ะ
ก็จะไล่สวดบอ
เมื่อเช้าก็น่าจะเป็น อ่าพี่อะไรนะ เอ็กโอ อะอะไรนะชื่ออะไร แกขับเล่นอยู่อะเราไปขอขับได้ไหม เนี่ยเขาจะปล่อยแข่งกันอยู่แถวนี้แหละ อ๋อเขามีทดสอบการเลี้ยวการ อันนี้กันด้วยเหรอ
เออเจ้ากลัว
เออออกจากสนามแข่งเหรอ
เจ้าสิลองรถ
เราขอได้ไหมอะ เราขอลองด้วยได้ไหม เอาเรามันขับมาโอ้โหขับมาใกล้กันเฉยเลย
สิได้
ไปทางไหนครับพี่
ผมมาถ่าย YouTube อ่ะ ไม่รู้ว่าจะให้จอดตรงไหนดี
ถ่าย YouTube เอ่อ drop คนลงตรงไหนก็ได้ครับ แล้วรถต้องไปจอดด้านในตรงนู้นครับ
ฝั่งฝั่งด้านรถเทรลเลอร์ใช่ไหม
อ่าด้านในฮะนู่นนะฮะลานจอดทางด้านนู้นเลยครับ ด้านข้างสนามซ้อมอะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
อันนี้เขาให้ขับทดสอบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นขับโชว์อย่างเดียวครับ
อ๋อโชว์เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ได้ได้ได้ เห็นเขาขับหรือนึกว่าจะลองขับดูสักหน่อย
ครับ เพราะเป็นเขามีเขาจับคู่ battle ไว้แล้วในคิวในอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เนี่ยที่ที่เขาจะแข่งกันคืออันนี้ใช่ไหม
ใช่มีมีมีพี่โก้
ครับพี่โก้
พี่โก้เร็วยันเงา พี่บีมสรัญยูกำลังรออยู่ อันนี้จะเอาคนอื่นก่อน ถ้าพี่จะพี่จะถ่ายเลยก็ลงมา
ได้ได้
คุยกับทีม เอ็ก โอ เขาดูครับ
ครับครับ
แต่ว่า drop คนลงก่อนแล้วรถไปจอด
โอเคครับ โอเคครับ อ่าโอเค ขอบคุณพี่ครับ พี่สตาฟนะครับ อ่า นี่พี่โก้ เอ็ก โอ นั่นไง แก ก็ กำลังทำรายการของแกอยู่ นะครับ นี่ เขากำลังลองรถกันเลยอะ อยากลองบ้างจังอะ ดูดิ โอ้โหเขาลองรถหน้ามันแบบอยากขอขึ้นไปนั่งจัง ต้องต้อง อืม อืม หาที่จอดรถก่อน นี่ เออด้วย กินข้าวมา กินข้าวแล้วก็กินกาแฟนี่นะครับ รถกำลังทยอยกันเข้ามา อ่ะ ผมก็จะไป จอดอยู่แถวแถว เอ่อ ไม่แน่ใจเขาโชว์ตรงไหนกันแน่รถ อันนี้คือ เนี่ย ดูสิ เขาให้มิชลินไปติดบนหัวรถเต็มเลย เฮีย ของเราทำไมไม่มีอ่ะ ขอไปติดรถตู้สักตัวสิ ดูดิ เต็มท้ายเต็มหน้าไปหมดเลย สวยๆทั้งนั้นครับ อ๋อ ให้จอดตรงนั้นเลย โอ้โห เนี่ย นี่ โอ้โห ยางรอ รถค่ายไหนเนี่ย ชอชาติ เอ๊ะ คันนี้หรือเปล่าที่บอกแรงๆ นี่ สวยสวย
พันชัย
อ๋อรถสาวนั้น คันนี้รถสาวไอ้สาสาวแนนนี่สาวสาวแพรว นั่นไงมาแล้วนั่นพี่ด้วน ไม่เอาไม่เกี่ยวกูลงถ่ายก่อน เนี่ยเดินมาเฮ้ย ถ่ายถ่ายเขาให้ถ่ายหรือเปล่าวะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บคลิปครับผม ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ